สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
แล้วซื้อ
สวัสดีตอน
กับของหมูมาก
ค่ำๆคือเก่าเนาะคุณผู้ชม
โอ้มันนี่เมนูไหม
มื้อนี้นะคะแม่หมูกสภาท่านผู้ชมนะคะ
บักเฮิมท่านผู้ชม
มาบ้านเจลอตเตอรี่คือเก่านะคุณผู้ชม
มันเป็นสีเละๆอะเจ๊
มื้อนี้ แม่หมูก็มีตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะ
โอ้บะเละปานไหนหรอกครับ
แนวทางจาก ผู้ใหญ่ใจดีจากอุดรนะคะเพิ่นให้มาแล้วนะคะ
มันมันกับมัน ถือว่าบะเละปานไหนหรอกท่านผู้ชม
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หกมานะคะคุณผู้ชม
อันนี้
ให้หกมาตัวเดียว
หน่อไม้หน่อไม้ที่เขาเจ้าอูไว้พี่น้อง
มา สามหกนะคุณผู้ชมแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่ถูกนะคะเพิ่นจับให้หกสองนะคะคุณผู้ชมงวดนี้มาเบิ่งน้ำกันอีกนะคะว่า
ใส่น้ำยะนางเท่ากับว่าเท่ากับว่าอูใส่หม้อแหละ เมนูก็ต้อง
เพิ่นจะได้มาให้ตัวใดนะคะ
หน่อไม้ไร
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
แสดงว่าเมนูส้มตำคือมีขั้วอย่างน้อยอยู่ด้านข้าง
ไปเบิ่ง เมนูอาหารน้ำกันพร้อมนะคะมื้อนี้เจลอตเตอรี่เพิ่นได้หยังกินนะคะคุณผู้ชม
อ่า
บ่าวเฒ่าเข้าไปแล้ว
สวัสดีครับเจ
สวัสดีค่ะ
อ่าเอาวางตรงนี้ก่อนก็ได้ครับผม
เอาขอบคุณค่ะ
วางก่อนเนาะ
วันนี้
ที่อ้อมแม่บ้าวเฒ่าจะไปโบสเอาข้างต่ำ
เจ๊จะตำส้มตำนะคะ
อ่ะบทอย่างบทเครื่อง
กับหน่อไม้ หน่อไม้ไรนะคะคุณผู้ชมเป็นตาแซ่บปะ
บดเครื่องตัวข้างต่ำมือ
อันนี้หน่อไม้
ยับมาผีน้ำเจ
เฮ้อ
หน่อไม้เพิ่นเคียนเพิ่นจะ
กำลังดังไฟ
ฮ้อนพี่น้องเจแล้วกำลัง
มาซุป นี่ค่ะ
เป็นคนดังก็เลย
เตรียมคนดัง
คุณนะ
มันจะสนปุ่นก็ได้
หน่อไม้
ฮะ
หน่อไม้ไล่กับ
อ่า
บักฮุงเฮิมนะคะคุณผู้ชม
หนาหางดำ
เอา
ไปเบิ่ง
ตั้ง
ไปหาเจน้ำกัน
เอาเพราะมันนาดำ
ผมหังงอกเรื่องหนาดำผมก็งอกโอ้
นาแลนาแล
ยหนาแลหนาแล
สวัสดีค่ะเจ
นาแล
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีเจนาแล
หัวตาได้เข้าบ้าน
อืม
โอ้ยเว้าว่าได้เด้ เอฟ ซี เจ เพิ่นจะคอมเมนต์ว่าเพิ่นว่าเจ๊กิ๊บเก๋เพิ่นว่าโอ้ยนะ
ผู้ใดก็ว่าเจน่ารักเพิ่นว่า
เมนูหยังก็เจมื้อนี่
สีออมเนื้อ
ใส่เจเอา ไฟคือท่านได้ดัง
ดังแล้ว
เนื้อยังได้เจเนี่ย
เนื้อวัว
ออมเนื้อ
พวกเนื้อเศษเนื้อหยังมันนี่แม่เบาเถาแต่มันบ่ได้มีมันดอกค่ะนะ
พักพักเตรียมไว้แล้วบ่
เตรียมแล้วเอ้าอยู่ใส่เนาะ เดี๋ยวเจ๊แลนต่อไปเบิ่งโทษเด้อโทษเด้อโทษเด้อ
เอาเอาเจแลน พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีของงวดที่แล้ว นะครับ
มาคุณผู้ชมมาเบิ่งงวดที่ผ่านมาน้ำกัน
ยางว่น เจแล้วอยู่นี่ละ
อ้อมกันอยู่นี่ละ
เออ
อย่าไปใส่
เบิ่งเตรียมไว้แล้วล่ะเบาเท่า
เอา
เปิด
นี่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 บักบวบบ้านเฮานี่
ผักไหม
อืม
อันนี้เจ๊ก็สิเอาเอาผักกระถิน ผักกระถินมากินกับตำบักหุ่งเฮิม
ซูเมอร์ซูเมอร์ในพักกระถินกับบ่ได้ขึ้นเองเนาะบ่ได้ปอกเอง
บ่บ่บ่
ผักกระถินเกิดขึ้นอยู่ที่ตลาด
อืม
ใช่ นี่นี่หน่อไม้ไร
<laughs> ไม่ได้เกิดขึ้นที่ริมรั้ว
หวานหวานเบาเท่า
ปาดหน่อไม้ไรอืมมาทั้งปีเจแจ้งแจ้งเอาหมุนหา
เจ๊กินแล้ว เอา
เอาหามุมหาองศา
หาให้นาเจแล้วแจ้งแจ้งเออให้นาใสๆ
เออให้นาใสๆยักหน่อยเนี่ย เป็นมากิบกับบ่ค่อยได้ติดที่มือนี่
เออเอฟซีหังยำเบ้าเถาว่าอย่าอย่าไปเอิ้นเจน่ะแหละ
ละหวานหวานเบาเท่า
โอ้ยเอฟซีเลยจ้ะว่าเบ้าเถาเออ
เบาหยอกกัน
หน่อไม้โอ้ยหยอกเจเพิ่น
นี่ หวานแห้งแม่หมู
เมื่อวานเมื่อวาน เอฟ ซี บ่พอไปจั่งใดวาน
คือเสียหวานคักหวานแน่แท้เจ๊ไปได้มาจากไสค่ะ
หวานหวาน ซื้ออยู่ตลาดของขาประจำ
โอ้
เออ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็บักฮุ้ง
ฝันไปเจฝันไป
อืม
ท่านได้ฝันบ่
ยัง
เออแจ้งมาถามเดี๋ยวจังรอพี่น้อง <laughs> ใกล้ละละ
มันก็ใกล้เลยนี่ก็เข้าความฝันละเบาเท่า
แล้วท่าน เออ เมื่อวานไปใส่เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานนี้เจ๊ก็ไปนั่งตลาดกับเขาบ้านคำก็เลยได้โทรบอกบ่าวเฒ่าว่าหุงข้าวไว้ได้ก็ซื้อแกงแกะมาให้
อืม อืม อืม
ไปส่งคุณย่าไปอัน
อ่า
ตาอักเสบ
เมื่อวานนี่เจเพิ่นบ่าวเฒ่ากับมาคำเนื้อว่านเขามา
อืม
บ่าวเฒ่ากับคำคือกันอันตาวินว่า
ทุ่มกลัว อืม อืม
เออ
เจแล้วโทรมาว่าหุงเขาวเด้อบ่าวเฒ่าสั่น
หุงข้าวไว้พากันกินป่นตัว
เจแล้วซื้อแกงซื้อกับอ่าซื้อแกงแกะมา
แกงแกะ
อาหารถุงพี่น้องแกงแกะอาหารถุง
แกงแกะ
แม่น
แล้วซื้อน้ำพริก
แกะออกจากถุงพลาสติก
น้ำพริกพี่น้องน้ำพริกปลาทู
น้ำพริกแม่นแซ่บบ่พอกินบ่
อืม ก็กินนะครับ
เฮาหิวข้าวก็บ่จัก
บอครับแบบ
ปกติบ่ค่อยกินของตลาดเนาะเฮามีแต่ซื้อเฮ็ดกินเอง
ค่ะ
อ่าเอานี่ครับป๊าบผักใส่แกงอ่อมเนื้อ
นี่แล้วแกงอ่อม
อืม
ยุบแล้วก็บ่ได้หลายเดะล่ะ
อืม
ปาดเนาะ
ยุบแล้วก็ได้สองถ้วย อืม
เจลอตเตอรี่สิ ออมเนื้อ
เอาพี่น้อง นี่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากอุดรงวดที่ผ่านมาเพิ่นยำเบาเถาโอ้เปียกน้ำบางนี่เจ
เปียกบ่ป้าเฒ่าเดี๋ยวเจ๊เฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยว
อืม เอาเอาเอาเจคือหังลาลาดมาพี่น้องบ้านเนี่ย
ขอมันเปียกเบิดดิบ่าวเฒ่า
ยังเปียกคักกว่าเก่า
อืมบ่เดี๋ยว
ผ้ามันเปียกไหมเจ๊
เอาเอา เอาท่านผู้ชม
เดี๋ยวอ่อนไหมมีมีมี
แล้วชูนี่พี่น้องเพราะว่าเบาเถาจะว่างไอ้กระดาษนะท่านผู้ชม
สู้ก็ได้บ่าวเฒ่า โอ้โทษโทษโทษเจ๊กะยันมันบ่อันนั้น
เนาะเบิ่งไอ้ เอา นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับผมเพิ่นให้วิ่งหกมานะครับเพิ่นเน้นเบาเถาว่าหกมาแน่นอน นะครับเพิ่นให้มาหางเดียวหกหกสอง นะครับเพิ่นเน้นไปที่หกสอง นะครับแต่ว่าเพิ่นย้ำว่าเลขวิ่งนี้มาแน่นอนหกเม็ดเดียว นะครับผู้ใหญ่ใจดีจากอุดร งวดนี้ให้มาแล้ว เบิ่งไปเลยท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเข้ามาหลาย งวดนี้นะครับ เพิ่นให้มา วิ่งสี่ตัวเดียวบนล่างนะครับสามตัวสองสามสี่ นะครับให้เน้นสามสี่สองสามสองสี่เป็นตัวร่อง นะครับเพิ่งงวดที่แล้วเพิ่นให้เน้นหกสอง นะครับมาสามหก แต่ว่าเจเพิ่นยังท่านได้ฝันพี่น้อง เลขฝันเจกับตรงเพิ่นมาหก <laughs> มาต่อหก เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใหญ่ใจดีจากอุดร หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเลขวิ่งที่ เอฟ ซี รอคอย นะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับวิ่ง สี่ เพิ่นว่างวดนี้บนล่าง มีมาให้เห็นแน่นอน อ่าเอาแต่ว่าเลขเบาเถาคือบ่มีสีเนาะบาทนี่ นะครับท่านผู้ชม อืมงวดที่แล้วหก <coughs> มาบาทนี่ มื้อนี้เจแล้วมาเร็วแน่ นี่ละเมนูตอน เย็นวันนี้มือว่าน เอฟ ซี บ่ได้พ่อ เอฟ ซี เอนั่นเจ้าก็ถามหา เอฟ ซี แฟนครับเล่าไหม
ไอ้กับกับพยายามที่บ่าวเฒ่า
อืม อืม
พยายามอยากมาเฮ็ดแนวกินแต่เว้นอยู่แต่ว่าณโอกาสอาชีพของเฮามันต้องสละเวลานั่งตลาดจังซี่ก็บ่แม่นว่าไปนั่งแล้วมาโลดนั่งจนหิวหูหิวหอนลางเที่ยก็บ่ได้ขายก็มี
อืม อืม
ลางเที่ยถ้าโอกาสดีบุญมีบุญวาสนาส่งมันก็เพิ่นก็อุดหนุนจังซี่น่ะก็ได้
อืม
อืม
ได้เข้าค่ำแหมแม่หมูบ่าวเฒ่า
ค่ะโอ้ยเจเพิ่นก็
เอาจังว่าเจจังว่า
เออ
ดิ้นรนคักเนาะเจเนาะ
จังว่าอืม
ค่ะ
ขอขอเพิ่นได้เจงวดนี่ให้ฝันแม่นๆได้เจ เอฟ ซี รออยู่เด้อ
จังว่าก็คืออยากฝันอยู่ดิแต่มันบ่ฝันแหม
เออ เออ
หรือจั่งใดหรือมันใกล้มื้อพู้นบ่หรือจั่งใดก็ฟังเบิ่งไปนี่ล่ะ
เออ ใกล้เลยเด้มื้อนี้วันที่สามสิบแล้วเนาะ
แต่ว่า
อืม
เจ้บ่รีบร้อนดอกมื้อแลมื้อแลงอาจจะนอนตะเว็นอยู่ดอก
อืม อ่า
อาจจะนอนตะเว็นอยู่บัดตามีโอกาสได้ฝัน
ขอดีเออ
กินข้าวแล้วก็ฟ้าวนอนแล้วเด้อเจ้
อืมแม่น
เอออืม
แม่นอีหลี
โอ้แต่ว่าเลขเอ้าเลขเข้าเจ้าทั้งอุดรมาเข้าเจ้าให้ซีมาดิเจ
มันเป็นจั่งซั้น บ่
เออคือบ่ตรงจากทางนครพนมทางนครพนมเจมีเก้า
โอ้ บ่ตรงกันเลยเนาะ มีห้ามีสอง
มีหา แปลกบ่งวดนี้เพิ่นให้สองมา
เอ้าก็ยังว่าโอ๊ยไสแม่นแปลกบ่าวเฒ่า
อืม
บ่เคยว่าออกสองโตจักเที่ยแล้วก็บอกสองนี่ก็บ่เคยมา
เออ เออ
งวดนี้มาแหมแม่หมูแต่ว่าก็บ่
เออ
อืม
เป็นหยังดอกเนาะบัดห่าเพิ่นฟุกใส่
ค่ะ
เออ
อืม
ปาด
ประทาเป็นจั่งบุญเนาะเจ้เนาะ
เป็นไหนเจเบิ่งบักฮุ่งแล้วบ่ผ่านบ่มันมันเละเกินไปบ่
แม่น โอ๊ยมันเละล้อ
ใส่เจจับขึ้นมาดูผมว่ามันมันต่ำได้อยู่เด้
บ่ หนูคิดว่า
อยู่ตลาดเขาว่ามันมันเละๆแหมแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าผู้มักหวานก็โอเคกินได้นะ
มันเป็นตา มันเป็นเละเละ
อืม
เอ้า อั่น บักหุ่งอันนั้นบ่ได้ซื้อมาบ่
มีของเรามีส่วนตัวก็มีฝานเด้อแม่หมูอันนี้
อืม
แต่
เออ
เอาผสมเอา
เอาเอาผสมเอาก็ได้
อันนี้
สานจักหน่อยเด้อแม่หมู
คิดว่ามันเป็นตาท้องเสียโพดแหม มันเป็นเอเลี่ยเป็นน้ำแหม
มันบ่มันสุกมันสุกแหมท่านผู้ชมนี่มันงามงามนี่นี่
บ่เป็นหยังเอาบ่เป็นหยังเอาของเราฟานอันนี้ผสมจักหน่อย
แต่มันมันสุกหลายพี่น้องนี่มันสุกหลายนี่
โอ๊ยสิได้ไปต่อว่าแม่ค้าอยู่ตัวนี้
มันเฮิมจนสุก
แม่น
<laughs> ปาดหน่อไม้ไรนะครับหน่อไม้ไรผักกระถิน
บ่เป็นหยังดอกบ่าวเฒ่าเดี๋ยวเจ้สิฝานให้แม่หมูฝานอันอันดิบแล้วก็มาบวบจักน้อยๆพอดูดีดู
มาผสมเออ
ผสมกัน
เพราะว่าไอ้ท่านี้มันมันจะเละนะเจเนาะ
ดูมันสวยงาม จ้า
อืมโบ้พี่น้อง
จังว่าก็แปลกแปลกนครพนมงวดนี้เจ้ว่าคือมันสิสุกเข้าใส่ก็บ่จักแนวมันหลุดหว่างหนึ่งเนาะแม่หมู
อืม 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 อืม
แม่นจ้ะ
บ่าวเฒ่าแต่ว่าก็บ่แน่ดอก
อืม อืม
ลุ้นกันไปนี่ล่ะเรา
อืม
สิว่าถูกก็บ่แม่นสิว่านั่นมาแฟเพิ่นบุญวาสนาส่งมีร่วมกันกับ เอฟ ซี
จ้ะ
จ้า
บ่แน่เด้จากนครพนมเพิ่นเขามาสองงวดเพิ่งหลุดงวดเดียวเด้
ใช่จ้ะแม่น
งวดนี้อย่าเผลอเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็บ่แน่แหล้ว
บ่าวเฒ่านี่มักน้ำเพิ่นอยู่หลักเก้านี่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่น
หลักห้าห้าศูนย์ห้าสามกระดังห้าเก้ากระดังเด้ของเพิ่นให้ตั้งแต่ก่อนหมู่พุ่นพี่น้อง
แม่นค่ะ แม่น แม่น
จากนครพนมให้ตั้งแต่หลังมือออกให้วันที่สิบเจ็ดเนาะ
จ้าแม่น
ให้ตอนเช้าเพิ่นปล่อยเลขวิ่งตอนกลางคืนหลังออกปล่อยเลขวิ่ง
แม่น แม่น
ตอนเช้าก็ให้จับคู่มาเลยเก้าศูนย์
ค่ะ
เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ดเพิ่นให้มาตั้งแต่ก่อนหมู่เลย
ก่อนหมู่
แล้วเพิ่นมาปล่อยนี่สอง
แม่น
สองเจ็ด สองแปด สองเก้า
เป็นตัวที่สามค่ะ
อ่างวดนี้จังว่าแปลก
แต่ว่าก็ว่าอยู่เอ้าคือว่าบ่หลุดในสี่ตัวนี้คือไม่บักสองแก้มงวดนี้ว่าซั่นดอกเจ้ก็ว่าอยู่เดะเออ
อ่าเอามันมันก็มีบางงวดเด้พระเจ้ามันแล้วแต่ไอ้
มันแล้วแต่เขาเจ้าคำนวณบ่รึบ่าวเฒ่าเจ้ก็บ่รู้คือกัน
อืม อืมเอา
โอ้ สองก็บ่แน่เดะเจ้มันยังติดสอง
อืม
อืม
สี่ของเขาเจ้าอยู่นี่
เอาบ่แม่นไฟไหม้หม้อเจ้ล่ะบ่
แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อผู้ใหญ่ใจดีจากอุดรนะครับงวดที่แล้วนี่เพิ่นให้หกเด่นหกมาเพิ่นว่าหกมาแน่นอนงวดนี้สี่นะครับสามตัวสองสามสี่นะครับสามสี่ตัวเน้นสองสามสองสี่ตัวร่องนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับเอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องนะ
บ่าวเฒ่า
เอาค่ะผู้ชมงวดนี้เพิ่นก็ให้มาสี่เนาะค่ะ
กินกันอยู่สองสามคน กับเขาเต็ม
ถ้าบ่มักเนาะค่ะก็หาตัวมักตัวชอบมาจับใส่เอาเนาะค่ะผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออมันบ่เฮิมแล้ว